ครีมดำเลย ไม่คือเบ็ดไหม ไม่ เหล็กจะห้องมันได้สื่ออยู่เลย รวมประเทศว่า
เป็นเด็กตัวไหน
นุ่งกับว่าไหนแต่ละจะสื่อตัวไหนจังวะ
แล้วเมื่อท่านสิเราคือ
ฮะ
นี่ไปหรอ
ซื้อแล้วครับ เลขกับห้อง
เด็กรัฐบาล31ที่มันกันแล้ว นายกสั่งไม่เลย
เนี่ย
31กันแล้ว ว่าคุณว่า บ่หอยวะ
กระเป๋าตัวนี้ซื้อให้เธอ500กว่าบาท อันอยู่ประเทศเรา500กว่าบาทอยู่ที่บ่กี่ร้อยเอง ซื้อชุดกระโปรงให้ลูกสาวใส่
ครับทุกอย่างพร้อมกินครับพร้อมกิน
จนเป่าแอแอนหมดตัวเด้ เจ้าจะเป่าแอแอนหมดเลย
ว่า
เออ
ของพลาสติกของที่ของไง
ไปแม่เช็ด
เอาแม่เด็ดก็เอาที่ละผู้กินได้นั่น
ไม่หนอตายแล้วน่าเลยบ่ได้ซื้อยาสูบบ่ตอน
เออพอยังเขาถือจะสูบเรื่องเห็นมันเป็นนี่สูบนี้เลย
เจ็ดกองหน่อยกินจนเป่าแอแอนจะมาขันจนดี โจมกัน จนได้หาปีกกัน
เห็นซื้อเสื้อสบายดีไปมาเห็นนั่นใส่ นี่ถ่ายหม้อนี่สิไปลง TikTok ไปลง YouTube ซื้ออูนี่มาแขวนเฮือนเฮา เฮาคนขี้
เดี๋ยว
สิร้อย เดือนละร้อย บ้านเฮาก็ร้อย เมื่อร้อยว่ามันสิถือ
ลอยทุกอันเลยป่ะครับ
เหลือเงินกูสิมาซื้อกินเหล้าเลยนะ
แล้ววันนี้คุณจะมาซื้ออะไรครับ
หนูจะมาซื้อ หนูจะมาซื้อ
ซื้ออะไรครับ
โอ้เดี๋ยวไปเขียนบท
ไม่รู้ ซื้อขัวกระแต นี่นะ
มีเยอะแยะ
ซื้ออยู่บ้านซื้องานทงเข้า590แล้วเนาะที่ตัวภาคเอื้อยไปซื้อน่ะ
400บ่ต่ำกว่า300
เออ นี่จะพา อยู่นี่
ซื้อทองคำนะ
บ่ขาย
ทองคำ
เขาจะซื้อหมวกมาตอนแม่อยู่
เอาแม่7 ปองร้อย กินแม่ เอาต้องกินไปนำ
เออมือเด้ออายกึกกึกกึกผ่าน
ครับ ก่อนที่หามไปจะดี
เออบ่ปวดเด้อเออใช่อยู่
มันแง่งแง่งแง่งกันเดินสอนก่อนเด้อ
เอาหมอแวดไปไต่กบ ใช่ลงจริง
ซื้อตัว เอามาดู
จะไม่อยากดมคอห้าได้
อันเหนือได้
ยูทูบเบอร์ได้เลย มึงที่ละกิ๊บโฟมเขาบ่น
ตัวบอกไงนี่
อย่างนี้ อันนี้อย่างนี้ เป็นก่อนเนี่ย น้ำตาลเหรอ
ไข่
บอก
หัวตัวนี้
เอาไปยังไง
ไม่มันอันนี้อยุทวงห่อน
มัน
บ่แม่นน่ะบางอย่างเบิ่ง บางอย่าง บักไข่โอ้อยู่ทวงห่อนก็มี ที่โปมตัวใหญ่
ตัวแบบไง
กิ๊บโฟมใหญ่เลยนะ
ซื้อกี่โปมดีเมื่อ
เอาเมีย
บออันนี้สนใจอันนี้นี่เอาไปขายต่อ
โอ้ยทำไมไหนกินไหนเนี่ยวะโว้ยกินบ่ได้ดื้อซื่อ
เท่าไหร่ค่ะ
พ่อใหญ่หนอตายก่อนบ่ได้มาบ่โหลแล้วพ่อใหญ่หนอ
คุณจะมาซื้อแหเหรอ
เวิร์ดก็บ่มีขายคือโทษใด
บ่ได้ โทรได้สมอง
มันโทรบ่ได้
มันมีเขื่อนอยู่แต่มันโทรบ่ได้ สรุปนี่คุณจะมาซื้อมองใช่ไหม
มองไหม
มองไหม มอง
มองไหม
มองอยู่ นี่หลายมองเลยเนี่ย
อ้ายบ่ซื้อมาบ่โหลไปตอนพญามวนบ่
ห่วย คันมาถือไปแล้วเราซื้อไปแต่ว่าเราไปสู้อยู่ฝั่งบ้านเรา